ที่ปรึกษาสมาคมผู้ฝึกการศึกษา รายการ Supreme เค เอส ที Logic Game รวมทั้งรุ่นประชาชนทั่วไป ด้วยยศจากท่านทรงกรด สว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เกียรติยศ ให้แก่ผู้เข้าแข่งขันทุกรุ่น ทุกประเภทการจังหวัดตรังแห่งนี้ ในโอกาสนี้ ที่ต้องใช้ทั้งความรู้ไหวพริบปฏิภาณในการนานับประการ กว่าจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแชมป์ประธานในพิธี คุณดำรงติงหะผู้อำนวยการศูนย์คณะผู้บริหาร คณะครู และท่านผู้
ในพิธีที่เคารพท่านทรงกฎสว่างวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง และถ้วยเกียรติยศท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังในวันนี้ การจัดการแข่งได้แก่การแข่งขันต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ การแข่งขันต่อสมการคณิต
คณะครูผู้ร่วมเข้าร่วมการแข่งขันทุกท่านให้แข่งขันด้วยความสามารถอย่างเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬานะครับรู้แพ้ก็เคยแข่งอย่างนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้แข่งเดี่ยวแข่งเป็นทีมนะครับ ก็ปีนี้นะครับ ก็ น้องๆน่าจะ ก่อนสมัยก่อนเนี่ยอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษอาจารย์สงวนอะไรเงี้ยก็สอนไขว้อะไรเงี้ยในส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบดูชอบชอบทำสนามสอนไขว้กับวิชาภาษาไทยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้น่าจะ มีสอนนะครับก็เขาได้เปรียบก็เลยเป็นโมงครึ่งเขาก็คุยกันนะครับวันนี้ก็ไม่มีนะครับภายใต้ สิ่งที่จำกัดนะครับด้านเวลาด้านอะไรขอบคุณอากาศมันไม่รู้สึกรีแลกซ์เท่าไหร่แต่อย่างนี้ดีนะครับนะครับ แล้วก็ทำให้
พิทยากรค่ะนะคะ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการเป็น ขออนุญาตค่ะ นี่คือโฉมหน้าของผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นนะคะ ลูกๆนักเรียนคนไหนนะคะจะ บันทึกภาพกับท่านที ขอกราบขอบพระคุณ คุณดำรงดีหะผู้อำนวยการ แม้จะเป็นถ้อยคำเล็กๆ สั้นๆ แต่แฝงลึกไปด้วยโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ที่ปรึกษาสมาคมผู้ฝึกการศึกษา รายการ Supreme เค เอส ที Logic Game รวมทั้งรุ่นประชาชนทั่วไป ยศจากท่านทรงกรด สว่างวงผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เกียรติยศ ให้แก่ผู้เข้าแข่งขันทุกรุ่น ทุกประเภทการจังหวัดตรังแห่งนี้ ในโอกาสนี้ได้เวลา
การแข่งขันจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งพัน คน โดยเดินทางมาจากจังหวัดต่างๆ
อาจารย์คนโคราชเหรอ ครับ เพื่อการศึกษา Supreme เค เอส ที Logic Game สองพันยี่สิบห้า ระดับ
ท่านต่อไปค่ะคุณครู